ฟ้าคือคือโฟมาก็โตเดียวก็โตเดียวก็โต
ครับโปยักษ์ครับโอ้โหเป็นไงเป็นไงนี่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 
ไม่ใช่ ฟ้าครึมครึมฝนมันก็ตกเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็ตก
ไงครับโอ้โหเป็นไง
อ๋อเข้าใจละ ฟ้าคือคือโฟมาก็โตเดียวก็โตเดียวก็โต
สุดยอดครับสุดยอด
แหมสอนยากจริงเอาโตะก็โตะ
รู้สมั่ง เห็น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 สีส้มเป็นไงครับสีส้มแผงฤทธิ์ โอ้ยเอาเอาใส่ฟ้าแล้วครับโอ้โห โอ้โห ประมาณแปดโลครึ่งอะครับ
ฟ้าคือคือโฟมากะโตเดียกะโตเดียกะโต
จัดดักจัดเต็มครับเอาครีมครีมเล่นกับครีมไปทำไมเนี่ย
ฟ้าคือคือโฟมากะโตเดียกะโตเดียกะโต
โอ้โปยักษ์ครับโปยักษ์โอ้โหใช้เวลาไม่ถึงห้าทีโอ้โหโอ้โหโอ้ย
ฟ้าคือคือโฟมากะโตเดือหาเดือโหโฟโตโซโซดูสาชาขาเราก็ไปจากโกมาลองโอโออยู่คาโกโก
ดูครับดูครับกบคิ้วอีกแล้วโอ้โห เลย โอ้สีส้มแผงฤทธิ์โอ้โหเป็นไงเป็นไง
โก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 
โอ้ยเอาสายเก็บ
ฟ้าคือคือโฟมากะโตทะเคียทะโกโดคโยคโยอาลามาพามาตีหัวโกโกตีให้มาสโลและอโกมาโม
บ้าน ไม่เอาไม่เอาต่อต่อต่อ โอเคแล้วครับคิ้วอีกแล้ว ตัวที่สองโอโปยักษ์โอ้โหหมานเริ่มหมานแล้วครับเริ่มหมานโอ
มาโมมาโมมาโม โฟโต้โฟโตโซโซโกกะโดคโยคโยโคกะโดคโยคโย
ย
โมโกโมโกโมโก โมโกโมโกโมโกสายโพชูโรอายิโนโมโตเปือกีแกป่าแกหมูแกโนจึงมาจากโกคโยคโย
ไม่ได้อัด
จากโกมาก็เมื่อออลาปัวแค่ปัวขาหน้ามือเปโลโกเทวดาหรือโกผีตาโปขายาวตาโต
โอ้ยเป็นไงครับโปยักษ์มาแล้วครับโอ้ย ดูคันครับดูคันดูลอกครับดูลอกโอ้ยสุดยอดสุดยอด
ปลาตัวก็เหมือคาโค
ไงครับ หมันสุด
คาโคคาโคคาโค
ๆหมันสุดๆครับ โอ้ยเป็นไง
ฟ้าคือคือโฟมาก็โตเดียกะโตเดียกะโต
มันไหมครับมันไหมครับอย่าโหดอย่าโหด เล็กๆเอ้ยไม่เล็กแล้วเนี่ย
ฟ้าคือคือโฟมาก็โตเดียกะโตเดียกะโต
ใจเจ็ดเมื่อกี้แม่งแป๊บเดียวจอดเลย
ฟ้าคือคือโฟโตโลมาโคโดโคปาก็หาจาตะโกปูโคเมื่อฟากีพิซาตาโตลอกีโมโกโอโออลอดี
เป็นไงครับโอ้โหดำปีเลยครับ ยอดยอด โอ้โหแม่งแดกกบคิ้วครับโอ้โห เป็นไง ดังแล้วโอ้ยยักษ์โอ้โห
อลอดีอลอดีอลอดี
ตายเลย
กีมาทาคีโก
โอ้
โอโอ
ยแม่งใสด้วย
โอโอ
นะครับปลาตัวที่สองในเช้านี้วันนี้ยักษ์ไข่ขี้ก็รวยครับ
วันนี้เซจริงๆเลยจะได้เลยคาโค
คนดวงดีไข่ขี้ก็รวย
เออแต่คาคอกับก็อร่อยเลยนะ
โอ้โหเอาพอแล้วเฮ้ยเดี๋ยวแม่งตายเนี่ย
เฮ้ย แล้วคาโคนี่เขากินอะโตหนา
เดี๋ยวแม่งตาย
ก็กิกกี้ไหมคะ
จะบ้าเหรอใครก็กินขี้คาโค
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นนะ
โฟโตโฟโตโซโซโกกะโดคโยคโย
เป็นไงโอ้ยเหี้ยลืมถ่าย
โคกะโดคโยคโย
กดเลย
จากโกมาก็เมื่อออลาปัวแค่ปัวขาหน้ามือเปโลโกเทวดาหรือโกผีตาโปขายาวตาโต
ขอจับสักหน่อย เป็นไงครับปีที่สี่ เจอยัง
ปลาตัวก็เมื่อคาโค
เฮ้ยไม่ใช่ละ
คาโคคาโคคาโค
แต่ดิกกี้มีไหมแดก
น่ากลัวชิๆเลยอะ
ไม่สลิป
ฟ้าคือคือโฟมาก็โตเดียกะโตเดียกะโต
แต่เข้าเข้าเข้าไอ้นี่อยู่ เข้าเหงือก
ฟ้าคือคือโฟมาก็โตเดียกะโตเดียกะโต ฟ้าคือคือโโตโลมาโคโดโคปาก็หาจาตะโกปูโคเมื่อฟากีพิซาตาโตลอกีโมโกโอโออลอดี
ปึ๊บ ลุงหักพี่ก็รวย
อลอดีอลอดีอลอดี
คนรวยๆกูติดแล้วก็รวย
อลอดีอลอดีอลอดี กีมาทาคีโก โอโอ
ยิงหาอะไรวันนี้ไม่ได้ตัว
โอโอ
อร่อยชิๆเลยนะ
วันนี้มันสี่แล้วนี่ โอ้โหกระฉูดเลยเว้ยเอ็นฟูวันนี้เอ็นฟูเขาเครื่องร้อนช้าครับ อ่าเราก็จะทำการปล่อยเลยนะครับ
สวัสดีค่ะคริสต์มาสนะคะ
เอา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 
ก็สำหรับ
gripper มา
คลิปนี้ก็จะเล่นเพลงบ้านตัวเองนะคะ
อ่า
มีคนคนหนึ่งเขาแต่งไว้เดี๋ยวจะบอกว่าเนื้อหาในเพลงนี้ค่อนข้างที่แบบ
เร็วเร็ว เร็วยังไม่ได้ตัวเลย เร็วเร็วอยู่กับมึงแหละ
สุดยอดมากเลยนะ เท่เลยนะสำหรับ สำหรับตัวเองนะ มันแบบเป็นอะไรที่
เอาขึ้นไปก่อน ขึ้นไปก่อน
ผมไม่สามารถบรรยายได้เลย ก็ ไม่ได้ขอเขามาด้วยนะ
ลืมถ่ายครับลืมถ่าย
ก็ไม่รู้ว่าเขาจะปรี๊ดใส่หรือเปล่านะที่เรา
วิธีการเกี่ยว gripper ครับ เออเอาขึ้นมาข้างบนก่อน
แอบเอาเพลงเขามาลองเนี่ยค่ะ ก็ชื่อเพลงว่านาราบ้านเราลองฟังกันดูนะคะ
ยิ้มกว้างๆครับ เอาสิหนู หนู อ่ะปล่อยแม่งเลยไม่ถ่ายแม่งแล้ว ไปเอา หายใจก่อน หายใจสิ
จับอันนี้ไปนะ
จับตัวไปเลย
บ้านฉันวันนี้ไม่เหมือนเก่าดูอันตรายไม่เหมือนเดิมฟ้าดูมืดมนสับสนและอึมครึม
หงายขึ้น หน้าเตรียมพร้อม บีบคอ เอาเชือกเอาเชือกที่ผูกเหงือกออกก่อนนะ
ไม่มีอีกแล้วเพียงใจ มีเพียงทุกข์ภัยกับน้ำตาทุกวันเวลามีเพียงแค่ควา
ปล่อยแต่ปลาแล้วก็ถังไม่ต้องปล่อย ขอบคุณนะครับเอาละครับ
มหวัง
มาแล้วครับตัวแรกของสองวันครับ
มีเพียงเสียงปืนของคำราม
นี่ครับเป็นไงเป็นไง
กับความมืดดำที่ลอยโชย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าโหด
และเสียงโอดโอยจากคน
อย่าโหดอย่าโหด อย่าโหด
รอบๆกา
ขอร้องน้องอย่าโหด
ย
เอ้ยดูหน้าดูหน้า
กี่นายเธอหายต้องเสียใจ
เดี๋ยวหลุดอีกเดี๋ยวหลุดอีก
จากไปเท่าไรแล้วคุณครู
นั้นเบรกไม่ดี
โรงเรียนคงรู้มากไป
ไงไงมันก็รู้ว่าเบรกไม่ดีแต่มันยังใช้อยู่
ที่ ไป
ดูหน้านะครับ อ่าอันนี้จะเป็นฝั่ง
ทันทีที่เสียงปืนแผดดัง
เทพ กับโปลุงแล้วก็เจ้าสำนักนะครับเป็นไง
ทันทีที่ควันนั้นเริ่มตา
เฉียวดีไหม
กี่ดวงวิญญาณที่ต้อง
โอ้โห โอ้โห
ลงมาตายจากไป
โอ้โหเป็นไงครับโอ้โหช้อนเทพด้วย
ขอฉันขอได้ไหม ให้เป็นชีวิตสุดท้า
จับมือดีครับจับมือดีโอ้รอดจนได้นึกว่าจะแดกแห้วแล้วครับ
ย จะ ล้มจะ ละทำลายด้วยเหตุด้วยผลอันใด
เอากินกินครับกิน
เด็กน้อยต้องมากำพร้าไร้พ่ออีกสักกี่รายถึงจะสาจะสมใจ กัน พอสักที
เป็นไงครับ
ถ่ายรูปไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปไว้วันหลัง
ถ่ายรูป คือได้แล้วไง
ทันทีที่เสียงปืนแผดดัง
ถ่ายรูปเร็วๆปล่อยเขาไป
ทันทีที่ควันนั้นบังตา
ใจเย็นครับ
กี่ดวงวิญญาณที่ต้องมาล้มมาตายจากไป
ดูวิธีการแกะเหยื่อ ดูหน้าไต่ครับ โอ้ยภาคภูมิใจมากเลยคนอื่นพาไปแกะแห้วครับไต่ไต่คนนี้โอ้ได้ตัวครับ
ต่างแค่ศาส นา
ถ่ายผมเนี่ย
แต่คุณค่า
ไม่ได้ถ่าย
เออ
เราเท่ากัน
ไต่
พาดูดูหน้าไต่นะครับโอ้โหไต่พากินครับ
เพียงศรัทธาเท่านั้นที่เราอาจสู้วันเธอ
คนอื่นก็พาไม่แดก อีกแล้วครับโกยักษ์
แม้
ตัวที่สาม
ในความที่เราถือกันคนละอย่าง
ยังไงไซส์โอ้โหใช้ได้ครับ
แต่ถ้าคิดจะประคองเดินร่วมทาง
ปล่อยกลางอากาศเลยไหมครับ โอเคไหม
ไม่
ปล่อยกลางอากาศเลยครับสาย
ผิดเลย
ทีมอยู่ไหน
ลองปล่อยมือนะ
ปล่อยสายออกไปไกล แรงดีครับแรงดี
เฮ้ยหลุดเป็นหลุดละเหลือตัวเดียว
เบ็ดจะหลุดอยู่แล้ว ติดเงี้ยนิดเดียว ปล่อยเลยนะครับนี่คือการตกแล้วปล่อยนะ ไปเลยครับโอเคขอบคุณนะครับเป็นไงครับ ซี ดี สิบสี่เชื่อหรือยัง ครับพักเบรกครับ เรียนเลยครับ
ฝากเอาไว้ในมือเธอ คือดอกไม้ช่อหนึ่ง
ยังไงยังอยู่
แทนความคิดถึงและห่วงใย
ยังอยู่ครับยังอยู่ ขึ้นมาขึ้นมา
หัวใจที่มีเธอ
ขึ้นมา ไงครับป่วนจนได้เรื่องครับไอ้เหี้ยยักษ์แม่ง
รวมอยู่ในดอกไม
คนคนด้วงดีขายขี้ก็รวยครับ
มอบให้ก่อนจะจากกัน
โอ้โหเต็มตีนครับ
ฝากเอาไว้ในกายเธอ
ตีนครับ
ให้เธอรับไออุ่น
ตามที่บอกเลยครับ ขอถ่ายรูปแล้วก็จะปล่อยครับ
นำไอละมุนไปจากฉัน เพราะมันจะคอยติดตาม
ยังไม่หมดยังไม่หมด ยังยักษ์ยังไม่หมด
ไปกับตัวเธอนั้น
อ่ายัง
นานเท่านานที่เธอไกล
เอ้ เรียบร้อยครับ โอ้โหยินดีด้วยครับเป็นผู้ สุดยอดครับ
พรุ่งนี้
โอ้ เป็นไง เสียโอ้แจมแจม
ชีวิต ของเราจะเปลี่ยน
ยินดีด้วยครับ
เป็นเช่นไร พรุ่งนี้ ความรักของเราไม่เปลี่ยนไปฝากเอาไว้ในใจเธอ ให้จดจำคนหนึ่ง จำคนที่เธอเคยผูกพัน เพราะฉันจะคอยแต่เธอ คอยแต่เธอเท่านั้น จนถึงวันที่เธอมา